สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family คลิปที่ห้าวันนี้มาคุยเรื่องพ่อไก่พ่อไก่เป็นเรื่องสำคัญครับถ้าเกิดพ่อไก่นะครับขึ้นเหยียบหลังจริงแต่ไม่มีน้ำเชื้อเนี่ยเราจะเศร้า เพราะว่าแม่ไก่มันก็จะเสือกไข่ปกติด้วย อ่ะไข่ปกติแล้วไงครับหนึ่งเสียเวลาแน่นอนครับไข่ปกติแต่มันไม่มีเชื้อ มันมันก็ไข่จนหมดตับเขาอะพอไข่จนหมดตับเขาเสร็จแล้วทำยังไงจะรู้ได้วะว่าไม่มีเชื้อก็ต้องปล่อยเขาฟักไปอีกสักหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยส่องส่องไฟดูดูว่ามีเลือดเดินไหมถ้าไม่มีเลือดเดินก็แสดงว่า ไม่มีเชื้อเสียเวลาละเสียเวลาเท่าไหร่กว่ามันจะไข่วันเว้นวันกว่าจะไข่เสร็จก็อ่ะเบ็ดเสร็จตีไปซะยี่สิบวันหรือหนึ่งเดือน แล้วก็กว่าจะฟักอ่ะตีซะเดือนนึงอ่ะรวมทั้งไข่ทั้งฟัก ฟักสักอาทิตย์หนึ่งนะแล้วมาส่องดูโอ้เสียเวลาเป็นเดือนนึงแล้วเสร็จแล้วต้องมาให้เขาพักฟื้นนะครับให้เขาหมด หมดความเป็นแม่ไก่ให้กลับมาเป็นไก่ที่พร้อมไข่อีกก็อีกสักประมาณสิบห้าวัน ล่อไปเดือนครึ่ง เสียเวลาไหมเสียเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นความสำคัญเลย พ่อไก่ นะครับหรือว่าแม่ไก่พร้อมแล้ว แม่ไก่ก็ก็ก็เลยเราเดินให้ข้าวเปิดประตูกรงไปเห็นหน้าเราแม่งย่อเลย อ้าวย่อแล้วนี่แม่ไก่พร้อมไข่ วันสองวันเรายังไม่ทับแม่งไข่ไปแล้วครับถ้าเกิดมันไข่ก่อนแล้วเราไม่ได้ทับ เสียไปอีกสี่ฟองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาทับแล้วไข่แม่งไก่เสือกไข่แค่หกฟองสรุปมีเชื้อสองฟองไข่หกอีสี่ไม่มีมึงได้ลูกไก่สองตัว อ้าวแม่ไก่พร้อมครับ พ่อไก่ไม่ทับ กดเลยป้าบพ่อไก่ต้องจับแม่ไก่ไปกดปุ๊บให้ขึ้นเหยียบหลัง กูป้อซ้ายป้อขวาแล้วเดินหนีไม่ทับจบข่าวอีกครับผม อ่าฮะอ่าฮะ พอพ่อไก่ขึ้นทับครับปุ๊บพ่อไก่น้ำเชื้อมีนิดเดียวปืดไม่ถึงรังไข่ไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อติดเข้าอีก เสียเวลาโอ้โหมันเสียเวลานี่เนี่ยคือยกตัวอย่างให้ให้ดูว่านี่เนี่ยคือเรื่องสำคัญของ ของพ่อไก่เหมือนกัน ทำยังไงจะให้พ่อไก่ เขาสมบูรณ์ แข็งแรงอยากจะขึ้นเหยียบหลังตัวเมียนะครับผม ง่ายมากวิธี พี เอฟ โคตรง่ายเลยครับ ให้เขาอยู่ล็อกกว้างเลยครับล็อกของเขาโดดๆเดี่ยวๆไม่ต้องเสือกเอาตัวเมียเข้าไปอยู่ด้วยให้เห็นแค่ตัวเมียวับๆแบมๆแน่เหมือนเราเลย เห็นวับๆแบมๆไม่ได้ ให้เห็นวับๆแบมๆหรือไม่นะครับล็อกแม่ไก่ขวาซ้าย ช่องกลางว่างอยู่ให้พ่อไก่แม่งเดินร่องกลางครับ ให้แม่ไก่พ่อไก่เดินร่องกลางเดินร่องกลางเดินร่องกลางให้นอนแม่งล็อกกลางเลยก็ได้นะครับช่องกลางให้มันนอนนั่นเลยก็ได้ อ่านี่คือการ อย่างแรกนะ อย่างที่สอง คือทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องทำหมดทุกอย่างเลยไม่ใช่ว่าเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับผมคือให้เขาอยู่ล็อกตัวเดียวไม่ให้อยู่รวมกับ แม่ไก่นะฮะหรือว่าปล่อยเดินในล็อกที่มีแม่ไก่อยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ได้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ให้กินอาหารให้สมบูรณ์เต็มที่แบบคลิปที่แล้วที่บอกไปถ้าเกิดใครไม่ดูคลิปที่แล้วย้อนกลับไปดูว่าให้กินอะไรกินเหมือนกันเลยครับกินเหมือนกันทุกอย่างไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับพ่อไก่เขาจะได้ไม่ต้องคีมีขี้ต๊อกด้วยนะครับเขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ ฮะ ว่างๆนะครับเอาออกมาขังสุ่มให้คุยดินเล่นบ้างนะครับผมมีสุ่มหนึ่งลูกสำหรับพ่อไก่นะมันขังไปนานๆสร้อยหลังดูสร้อยหลังแม่งเริ่มม้วนเหมือนเหมือนผู้หญิงดัดดัดดัดขนลอนอะดัดผมให้เป็นลอนอะนะมันเริ่มม้วนแดกขึ้นมาแสดงว่าอยู่นานเกินไปแล้ว ให้เอาออกมาขังสุ่มเล่นฝุ่นเล่นดินบ้างนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วนะครับจับเขาเล่นบ้างพ่อไก่ที่คุ้นๆพอดิดนิ้วเขาจะมาป้อกับเราให้เขามาเล่นกับเราให้เขามีความสุขเล่นเล่นเล่นหรือไปจับรูปเนื้อรูปตัวเขาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับจับคิงคึงแบบจับเล่นแบบเหมือนหยอกลูกหมาอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มมีมีความสุข นะฮะแล้วก็จับขังสุ่ม นะครับจับไข่ใส่สุ่มมากินหญ้าเล่นฝุ่นเล่นดินปล่อยเขาเล่นเลยครับ วันดีคืนดีนะครับผมมีพ่อไก่สองตัวนิ่มเปิดสุ่มเลยนะครับเล่นฝุ่นเล่นดินอยู่เปิดสุ่มเลยให้เขาแบบ ให้เขาแบบกระแทกกันนะเปิดสุ่มให้เขาจะฉะกันเลยครับบึ๊บบึ๊บบึ๊บนะบึ๊บบึ๊บบึ๊บสามทีจับแยก นั่นคือการกระตุ้นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนโอ้โห หลักการอะ ไม่อยากวิทยาศาสตร์การกีฬาเลยนั่นคือการกระตุ้นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายซึ่งผู้ชายควรจะมีถ้าถ้าไม่มีตัวนั้นมึงก็ไม่มีกล้ามแล้วล่ะ <laughs> คือคือนักกีฬาที่ต้องการเล่นกล้ามหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ก็จะมีพอฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนโผล่พรวดขึ้นมาเยอะๆนะครับมันก็จะมีความ มีความแบบว่าใคร่อยากจะผสมพันธุ์เยอะนั่นเองนะครับผมคือมันก็จะเป็นความหลั่งฮอร์โมนความเป็นชายนะครับพอตอนนอนไปเสร็จปุ๊บนะครับถ้าเกิดร่างกายนอนหลับลึกสนิทเกินเก้าสิบนาทีขึ้นไปเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งสาร growth hormone ออกมาซึ่งสาร growth hormone ตัวนี้ก็จะทำให้ ไปไหนครับไม่ใช่เป็นสอนออกกำลังกายหรือนักกีฬาเพาะกายนะครับผมย้อนกลับเข้ามาเรื่องไก่ต่อไป มันคือหลักการเดียวกันครับแต่เราไม่ต้องไปรู้ลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับเพราะว่า คือนั่นแหละให้กระตุ้นให้ไก่มันหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนออกมานะครับผมก็ เป็นอันว่าโอเคแต่ถ้าเกิดไก่เขากินหวานเยอะเกินไปทำให้ระบบอินซูลินมัน มันบกพร่องนะครับก็ทำให้ไก่เป็นเบาหวานได้ซึ่งมันมันก็เลยไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้ไป ก็เอามาคุยกันให้ขำๆเล่นคือนี่แหละครับดูแค่นี้พอนะดูแค่นี้พอนะครับถ้าเกิดใครบอกว่าโอ้เอาหลักการวิทยาศาสตร์การกีฬา นี่แหละจบวิทยาศาสตร์การกีฬาจ๋า เอาเรื่องนี้พอนะครับผมคือหนึ่งดูแลเรื่องเรื่องที่หลับที่นอนให้เขาสบายๆขนกลับเมื่อไหร่ก็เอามาขังสุ่มเล่นดินเล่นฝุ่นนะครับเปิดให้เขาออกมาฉากกันบ้างนะครับสาดไม่ต้องไม่ต้องเล่นเป็นอันครับฉากฉากกันสามทีปึ้งปึ้งปึ้งจบจับแยกแค่นั้นเองแล้วก็ให้เขาแบบว่าเห็นกันแบบส่งสายตากระฟิดกระเฟียดแบบว่าเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงอะไรประมาณนี้แค่นั้นครับ อ่าไก่ก็จะมีความคึกคักคึกคักคึกคัก เสร็จแล้วถ้าเกิดเราเอาตัวเมียมาปุ๊บเขาไม่ยอมทับ ให้จับ กาดน้ำให้จับอาบน้ำผึ่งแดดสักหนึ่งอาทิตย์นะฮะทายา นะครับถ่ายยากินยากำลังนะครับแล้วเขาก็จะกลับมาฟิตเหมือนเดิมแต่อย่ากินยากำลังทุกวันจะทำให้ไก่เคยตัวเอาเฉพาะช่วงนะครับผมคือช่วงเนี้ยมันเริ่มไม่ทับแล้วเว้ยทำทุกวิถีทางอย่างที่พี่บอกแล้ว มันก็ยังไม่ยอมทับ ถ้ายังไม่ยอมทับปุ๊บเอาออกมาดูเดือยยาวไหมนะถ้าเดือยยาวแต่งเดือยหน่อยครับตัดเดือยออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็ถ่ายยาพยาธิถ่ายยาพยาธิเสร็จแล้วก็กาดน้ำตากแดดสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กินยาบำรุงสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ แล้วก็เอากลับเข้าที่เดิมสักสองสามวันแล้วก็เอาตัวเมียไปกดให้ปั๊บแหมเขาก็จะกลับมาฟิตปึงปังเหมือนเดิมอ่า แค่นั้นเองครับ ไก่หนุ่มไม่ใช่ไก่หนุ่มพ่อพันธุ์ดูแลไม่ยากโคตรง่ายสไตล์ พี เอฟ ดูแลง่าย พี เอฟ ต้องการทำอะไรง่ายๆเพราะชีวิต ถ้ายากถือว่าผิด <laughs> ยืมคำพูดเขามาเว้ย <laughs> ใครเคยดูบ้าง ชีวิตไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าถ้าชีวิต ยาก ถือว่าใช้ชีวิตผิด นี่ เพราะฉะนั้นนะครับอะไรเราอย่าไปทำให้มันยากวุ่นวายคือไก่มันต้องวิ่งออกกำลังกายอยู่ห้องยังหรูห้องใหญ่ๆให้ซุ้มใหญ่เขาทำไปครับเพราะว่าเขาขายไก่ตัวหลายหลายหมื่นหลายพันสำหรับเราแม่งหลักพันหลักร้อยเอาแค่นั้นนะให้อยู่แค่นั้นก็ขายได้ถ้าไก่มันเก่งเดี๋ยวมันไปหลักหมื่นเองนะครับผมแล้วก็ค่อยค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งแต่ถาเพียบนะถ้าดูแลหลักร้อยแต่กูขายได้หลักหมื่นกูก็ดูแลหลักร้อยนี่แหละจะไปเพิ่มค่าใช้จ่ายทำไมวะถูกต้องไหมครับโอเคนะควรมียากำลังยาบำรุงติดบ้านไว้มียาบำกำลังติดบ้านไว้ยาบำรุงในที่นี้คือยาบำรุง แบบฉีด อะไรก็ได้ที่มันเป็นยาบำรุงนะครับยากำลังอะไรก็ได้นะครับ อ้ออย่าลืมกินถั่วนะครับถั่วแดงถั่วดำถั่วลิสงถั่วเขียว อ่ะถั่วอะไรก็ได้ที่มีให้เขากินบ้างนะครับผม เพื่อที่เขาจะได้มีกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับมีโปรตีนเข้าไปสุขภาพจะได้แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ แข็งแรงเนี่ยชุดนี้เริ่มดำๆครับตาดำตัวดำ จับให้ดูแค่นั้นแหละเขาไม่ให้จับไก่นานสำหรับคลิปนี้ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ที่หกไม่รู้จะทำอะไรยังคิดไม่ออกสำหรับวันนี้ไปละหกคลิปเดี๋ยวตัดลงให้นะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วคือคลิปที่ห้านะครับผมแสดงว่า คลิปเนี้ยชุดเนี้ย ชุดเนี้ยคลิปเซตเนี้ย มันคือคลิปมีห้า ห้าคลิปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่ตามดูให้ครบ คุณจะ มีประโยชน์กับคุณมากในการ ในการเลี้ยงไก่ตอนเนี้ยเออ แล้วเดี๋ยวเรื่องอดูแลลูกไก่ อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมถามเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมานั่งต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย